เรามาเจอน้องหมา ตัวหนึ่งค่ะ น่ารักมาก เรายังไม่ได้ถามชื่อนางนะว่านางชื่ออะไร แต่อยากให้ทุกคนเห็นนาง นี่ มานี่มานี่ มาลูกมาอย่าเพิ่งนอน นี่นี่นี่เอาอุ๊ยอุ๊ย <laughs> นี่ค่ะ เป็นไงคะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ นี่ อืม หมาบ้านคนอื่นนะ อยากให้พี่บัวเห็นคลิปนี้ พี่ถ้าพี่บัวเห็นคลิปนี้นะ มีของขึ้นแน่เลยค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ <laughs> น่ารักมากเลยพอหมาบ้านอื่นนะ ทำไมหมาบ้านอื่นหอมอะ ทำไมหมาบ้านเราอะ ไม่เป็นอย่างนี้อะ หมาบ้านอื่นทำไมหอมจังเลย หมาบ้านเราทำไม เหม็นกุยจังเลยล่ะ โอ้ย แล้วหมาบ้านนี้ก็ ว่านอนสอนง่ายด้วย อืม อืม หมาบ้านเรารู้มากรู้เยอะ หมาบ้านนี้ น่ารักแล้วก็ พูดง่ายด้วย หอมด้วย ง่วงนอนเหรอลูก อ่ะ นอน อืม นอนนะ อืม นอนนะ โอเค อืม นอนนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะ นอน เอาไม่ ไม่นอนเหรอ อ่ะ นอน นอนนี่นอน นอนให้นอนนะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ นอน อืม นอนนะ นอนสบายสบายนะ อืม มันเขี้ยว
รู้ไหม
อืม
เวลาที่เธอทำดีกับใคร
นอนนอนนอน
ไม่ค่อยชอบใจ
ไม่ทำไมหมาชอบเล่นกับหนูก็ไม่รู้
แต่ฉันก็
ถูกชะตา สงสัยหมาถูกชะตากับลิง ใช่ไหม
ทำได้ก็
<laughs> ใช่ไหมลูก ใช่หรือเปล่า
แค่มอง
อืม ใช่ไหม
แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร
หมาถูกชะตากับลิง <laughs>
ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ
น่ารักมากเลยค่ะ
อยากบอกให้รู้ เท่าไร แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่าง
น่ารักมากเลยครับ
เพื่อ